มาเบิ่งทางวนะลิ่นขี้ตมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่
<laughs> ลิ่นขี้ตมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดี แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อ่าเหลื่อมตาเนาะ อ่าวันนี้มาเปิดคลิปยูทงยูท่าพี่น้องเอ้ยอ่าแม่น้องมินตา อ่าพาพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนออกมาทงหน้าทุกคนเลยมื้อนี้ พอดีว่าสิมา อ่า พากันมาโอบเตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กะ วันนะเราเอาไม้อ่าเรียนไว้ตั้งแต่โดนๆเนาะว่าสิมาโอบเมื่อใดก็บ่ได้มาเฮ็ดหั้นนะทุกคนเลย ก็ไปเวียกไปอันนั้นอยู่เนาะ อ่ามื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะทงเลาะท่าก็คือสิขึ้นไปเยี่ยมเบิงสวนก่อนพี่น้องเลย ตั้งแต่เพิ่นมาเบิกให้เนาะเฮาก็บ่ได้ขึ้นไปเยี่ยมเบิงหั้นนะทุกคน เพิ่นไทยจังใดเนาะ เพิ่นไทยให้คักอยู่บ่หรือจังใดเพิ่นเบิกให้แม่น้องมินตาก็ยังบ่ได้ขึ้นไปเยี่ยมเบิ่งพี่น้องเลย <coughs> มีแต่ทางมนะเราเราขึ้นไปเบิ่ง อ่า มัน สิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเมื่อปีนี้ก็ว่าสิวางแผนว่าสิปลูกมันหั้นนะ <coughs> พากันออกมาทงไห้ทงหน้าเบิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกับลูกแน่ พากันออกมาเบิดทุกคนเลย มินตาพร้อมเบิดสาม เบิดสามคนลูกก็ได้ มาเบิดทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย อ่า บรรยากาศอยู่ใน อ่าช่วงฤดูแล้งพี่น้องเอ้ยก็ ก็เป็นสีเงียบๆแน่เนาะมันก็บ่ค่อย อ่าภาพบรรยากาศก็บ่ค่อยสดชื่นคือฤดูฝนปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ ฝนบ่ตกยามนี่เนาะ <coughs> เสียงก็แหบๆพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดตั้งแต่มาแต่ฝั่งไทยแล้วล่ะก็ เป็นหวัดเลย <laughs> บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย บางทีก็ เป็นน้ำอากาศแน่เนาะอากาศก็เปลี่ยนช่วงนี้ มาฝั่งลาวนี่หนาวหนาวทุกคนในตอนนี้ รู้สึกว่าหนาวสองวันแล้วเนาะหนาวอากาศเปลี่ยนอีกแล้ว อ่าจังใดกาสิภาคกันนะพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ในเด้อทุกคนเลยเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ บ่ฮู้ว่าสิทำคลิปอย่างดีทุกคนเลยก็ยังบ่ฮู้ว่า อ่าพ่อแม่พี่น้องนี่มักคลิปแบบใดเนาะก็ยังงงเจ้าของอยู่พี่น้องเลยก็มีแต่อ่าแม่น้องมิตานี่ไปทางใดแล้วก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
สบายดี
เอ้ามาทางใดลูกสบายดีสบายดีป้าลุงไงลูก
ไป
ใช่
สบายดี
ไอ้สมัยอามินตาได้ลูก
ถูกอยู่ถูกง่ายอยู่
บายดี พากันออกมาทงมาท่าเมื่อนี้พี่น้องเอ๋ยวันวันพักวันพร ใช่ สิพากันเฮ็ดหยังวะนี่
อบเตา
สิโอบเตาบ่ลูก
โดย
โอ้โอบเตา <laughs> มินตาสิโอบเตาบ่มินตานี่ อ่าสิขึ้นไปเยี่ยมเบิ่งสวนก่อนพี่น้องเอ๋ยจังสิลงมาโอบเตาให้ให้สมัยเฮ็ดถ่าเด้อสมัยเด้อ
โดยเออ
ลูกชาย ผักของเฮียนวันนี้พาออกพากันออกมาหน้าเบิดทุกคนมานี่เลย ฮะปะเอาขึ้นสวนปะ ไปพี่น้องไปน้ำการบาดนี้
อืมเตา
<laughs> บรรยากาศอนา
เตา
ตอนสวยๆพี่น้องเลย งัวกะ อยู่หน้าสองสามวันแล้วพอออกมา นอนอยู่หน้าพี่น้องเลย เออ ไอ้ายสมัยกับน้องมินตาสิโอบเตาบ่ลูก
เลย
เออเจอโอบเตาคนน่ะสิได้เวียกอยู่บ่มานี่ <laughs> ว่าแหละพี่น้องเอ้ยอยู่โน่นโคกว่าแหละเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิง ว่ากว้างห้อมสำใดพี่น้องเอ้ย ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิงแล้วเมื่อก่อนหันก็ได้เนาะ ตั้งแต่เพิ่นเบิกใหม่ๆพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาฮอดเป็นที่เยี่ยมห้อยพี่น้องเอ้ยป้า เพิ่นไทยให้เรียบร้อยทุกคนเลยแม่น้องมินตาก็บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งจักเทื่อเนาะ ตั้งแต่เพิ่นถ่ายแล้ว กว้างกว้างทุกคนเลยโห โหว่าสิเฮ็ดไหวหรือบ่บัดนี้ <laughs> ก็เพิ่นไทยให้แล้วเนาะบาทหนึ่ง แต่ก็ห้างไม้ห้างหยังก็ยังอันนั้นอยู่พี่น้องเลยยังเพิ่นได้เก็บเนาะ อ๋อภาคนั่นก็มีอีกพี่น้องเลย แม่น้องมินตาเซียนะกับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่า มันเป็นดินโคกพี่น้องเลยบ่ฮู้ว่าสินะปลูกมันบ่ฮู้ว่าสิเป็นหัวหรือบ่เนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อันน่ะท่านใดเคยมีประสบการณ์เนาะเรื่องการปลูกมัน อ่าอยู่เทิงอันน่ะป่าโคกก็แนะนำให้แม่น้องมินตาในเด้อทุกคนเลย เพราะว่าแม่น้องมินตายังบ่เคยปลูกจักเทื่อ อ่ามันเป็นดินโคกเนาะมันบ่แม่นดินน่ะนะดินดงดินยางหั้นนะพี่น้อง ดินป่าโคกเลยสูงๆเลยพี่น้องเลยนาของแม่น้องมินตามันอยู่โคกเนาะ อ๋อตัวพี่น้อง มานี่แหละสิมาเก็บหางไม้พี่น้องเลยแม่น้องมินตาสิเก็บหางไม้ท่อนๆไว้จูดไว้หยังละกะ อ่า อยากตัดอันนั้น ลักขั้วอีหยังแน่พี่น้องเลยไม่ก็หลายหลายเนาะยังบ่ได้ยังบ่ทันได้เมียนได้หยังเลยพี่น้องเลย ก็บ่ฮู้ว่า <laughs> สิเฮ็ดจังใดเริ่มต้นอันใดเนาะมันมันหลายแนวหั้นนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหัวไหวหรือบ่ ฉันสิปะไว้แบบนี้ผัด อ่า ยันเบ้ยันงัวเขามากินนะพี่น้องเอ้ยเวลาเฮาปลูกก็ได้เนาะก็ต้องได้เฮ็ดหัวตื้มอีกแต่ว่าด้านข้างน่ะทางเฮาเฮ็ดหัวแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยยังแต่ด้านหน้าเนาะ ยังแต่ด้านหน้ายังบ่ทันได้เฮ็ดก็พุ่นละประมาณเดือนห้าเดือนหกพุ่นละบัดนี้ แต่ว่า อ่าสิลงมือเฮ็ดจังใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจังใดดีทางแม่เฒ่าเราว่าให้เฮ็ดอะนะ เอากวดกวดดินแล้วมาเฮ็ดเป็นควยเป็นควยแล้วปลูกเลยแล้วอะเนาะ เพราะว่าถามว่าใส่ทื่นนี่ยันลุบพะนะเพิ่นว่าหะเนาะแม่เฒ่าเพิ่นแนะนำ แม่น้องมิตาก็ยังคืดอุกอยู่ป้าสิไปเฮ็ดควยเป็นควยเป็นควยนี่มันก็ลายหั้นนะพี่น้องเอ้ย สิ ยังคิดนักอยู่ว่าสิเฮ็ดจังใดดีเนาะ ว่าสิจ้างเพิ่นมาเฮ็ดอะนะล่องให้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาน้ำปานใดซ้ำนี่หะเนาะพี่น้อง ประมาณหนึ่ง หนึ่งเฮกตาร์เพิ่นแหละเนาะ ประมาณหนึ่งเฮกตาร์ประมาณอยู่ประมาณ สี่ไร่บ่พี่น้อง ก็กว้างสมควรอยู่ได้พี่น้องมิตาบ่เคยปลูก อ่ามันพี่น้องเลย อันปลูกปีแล้วนี่นะ <laughs> ปลูกอยู่แต่ว่าผลผลิตบ่ได้หลาย อ่าแม่เฒ่าเราปลูกจ้ำจ้ำไว้เนาะเฮาก็เฮ็ดแต่นะเป็น อ่าควยอยู่แต่ว่ามันก็ปลูกไว้แถวแถวเทียงหั้นนะพี่น้องเลย ไปขายเมื่อวานนี่ กิโลละสี่พันสามร้อยเนาะ กิโลกิโลละสี่พันสามร้อยเขาเจ้าว่ามันลงแห้งช่วงนี้พี่น้องเลย อ่าอยู่ทางบริษัทเพิ่นไปขายอยู่ทางบริษัทเพิ่นน่ะกวดคักเนาะ อ่ามันที่แบบ ซุ่มหรือว่าซื่นน้อยนึงนี่เพิ่นก็จะบ่เอาเลยทางบริษัทเพิ่น อ่าไปพากันไปขายก็บ่นะเมื่อวานนี่ รวมเมิดนั่นรวมทั้งหมดน่ะได้เงินน่ะนะ หกแสนกว่าพี่น้องเลยหกแสนกว่ากีบนึงเนาะ มันขายมันสับปะหลังปีนี้พี่น้องเลย โอเคแม่น้องมิตาซีนะกับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าอาณากองไม้มันกองใหญ่หรือว่าน้อยซำใดพี่น้องเลยพี่น้องมิตาก็คืออยู่ได้ขึ้นง้อนะเมี่ยนอยู่ไม้นี่ก็ได้ อันเดพี่น้องเลยอันนี้สิเป็นด้านกลางเนาะ ด้านกลางแต่ว่าภาคเบื้องนั่นก็มีอีกเป็นตอนหนึ่งเพิ่นเพิ่นเบิกให้เมื่อก่อนน่ะเนาะที่แรกว่าสิเบิกตอนเดียวพี่น้องเลย แต่ก็มาเบิกแล้วผัดคือบกกว้างนะก็เลยเบิกอีกตอนหนึ่งตอนนี้ภาคเบื้องนี้เนาะ อันนี้สิเป็นกองไม้ด้านกลาง <laughs> อ่าสิป้าไว้แบบนี้เลยบอกพี่น้องหรือว่าจังใด คืออยากจูดหรือคือสิได้ไม้แน่ คิดอยากจูดบ่หรือจังใดแม่น้องมินตาก็คิดนักอยู่ว่าสิพากัน อ่าพานเอาไม้บ่ ว่าเนาะคิดอยู่นะ อ้าพี่น้องเลย เฮ็ดจังใดเด้บาดนี้เนาะมาเบิ่งแล้วก็มันกว้างก็คืดง้ออยู่ได้พี่น้องเลย คืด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 นักใจอยู่ว่าสิเฮ็ดจังใดดีเนาะ สิมา ออกให้งานอยู่สวนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ ตอนนี้ก็เริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ยแดดแดดตอนนี้ เก็บหางไม้ท่อนก่อน หางไม้ก็หลายหลายพี่น้องเลย เก็บท่อนแล้วก็สิจูดนะนะพี่น้อง บางที่จังหวัดสีงามเนาะมันเป็นฝุ่นเป็นอย่างนะ โอเคพี่น้องเลยตอนนี้ก็แม่น้องมินตาก็เก็บหางไม้ได้หลายกองสมควรแล้ว เมื่อยพี่น้องเลยมาคนเดียว อาจสิลงไป อ่าเบิ่งทางอ่ะนะ ทาง บ่อนะเพิ่นอบเตาก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าแล้วหรือบ่ตอนนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยโอเคเข้าไปกันเลย ว้าพี่น้องเอ้ย เห็นยังมินตานะลูก ดินน้ำบ่นะบ่ อ่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ตามทุ่งตามท่ามานี่ บรรยากาศดีคักหลายมานี่เงียบสงบดีพี่น้องเอ้ย <laughs>
มาเพื่อนเนี่ยกูว่า
ทางนั้นนะ
บ่แล้วด้วยนี่
สมายไปเอาเพื่อนไหมลูก ไหม
เพื่อนที่ได้บ่ไปไปที่ได้ที่ได้แหละ
ลูกลูกเหล่าเอ้ย อ่าจ้ะ
บ่ปวดบ่หาเฮ็ดจะได้
มันเป็นไง
ดินมันเหนียวได้
อ่า
ไหลลงเบิดเลย
ลูกไหมลูกลูกไหมไปเอาเพื่อนเอาจ้ะพี่น้องเลย แล้วแล้วมาน่ะ
สบายดีเด้อ
<laughs> เป็นม่อมแม่มมาเนี่ย <laughs> ดินขี้ตมมาเนี่ย
อาชีพเทะ อาชีพถาวร
อ๋อ
นี่ ของแท้
ดินขี้ตมมานี่เนาะ ต่างกันหลายว่าก็ไปเที่ยวห้าง
กลาง
<laughs>
สิโอว่างแดด มันจะติดให้เจ้าเด้อ
โอ้ พี่น้องเลย โดย
เคยเห็นอยู่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยกันเนาะ
จัก
พี่น้องทางฝั่งไทยเคยเห็นอยู่ว่าแบบเสือ
จักเพิ่นเฮ็ดเตาแบบใดเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นเตาหยังก็บ่น่ะ
เตาอบเตาหัวโลน
เตาอบเตาหัวโลด <coughs> พี่น้องเอ้ย มาลิ้นขี้ตมขี้ดินเด้อมานี่ <laughs> อ่า
มาหลินเด้อนะจังหน่อยก็ลงตึกป่าล่างน้ำคือเก่า
มันสิลงตึกป่าอยู่สิได้หรือบ่เนาะ
มีอีหละวะน้ำบกเลย
ลิ้น
มาเลยไหม
ลิ้นเลย ลิ้นแล้วแล้วเจ้าคนเดียว อ่าไปได้นี่นะ นี่เศษมันกินเกี้ยงอยู่บ่
แม่
อ๋อ
มันเห็นเวดดินเลยได้ กวดดินทั้งนั้นว่ามาแบบ
เอาไปได้ป่ะนี่
กวดดินเธอตีนเจ้านะทำสิคุม
<coughs> เอาหินโพนมา
คุมและกวดมา มีบส่วน
โอ้ส่วนน้ำไม่เท่าไปหาส่วนก่อน
เดี๋ยวส่วนข้างหลัง อ๋อ ดังให้เสียงรถ เฮ้ย ไม่ทางนู้น
ดินตัวใด
นั่นแหละนะคุมนะ
เดือนๆบ้าง
ตับขึ้นมา
สำเร็จพี่น้อง <laughs> เออผู้เจ้าเพิ่งก็มายืนแนวอยู่นะ
สำเร็จเรียบร้อย ไปตึกป่าก่อนไปเลยล่างตรงก่อน
ตึกป่าว่าบัดนี้
แม่
อ้าเจ้าพี่น้องเลย เกี้ยงเงินเฮือนเดียวไปบัดนี้
ใกล้จะได้จุแหละ หมั่งให้หมั่งก่อน
ถ้าเพิ่นหมั่งจักน้อยจึงดังไฟใส่ว่าซั่น <laughs> เอ้ยบรรยากาศอ่า วันพักวันผ่อนพี่น้องเลย มาออกให้งานอยู่ตามทงตามท่ามื่อนี่ ต่อไปก็สิลงตึกป่าบัดนี้พี่น้องเลย น้องป่าก็คือเงียบๆจังใดจังเนึ่งเนาะมื่อนี่ สงสัยป่าหนาวบ่หรือจังใดมื่อนี่พี่น้องเลย เออน้องเก่าเฮาเดิม น้องเก่าน้องเดิมพี่น้องเลย ตึกป่าบัดนี้ <coughs> ก็เป็นสีเงียบๆเนาะน้องปลามัน
วอดนะ วอดแล้วนอนนอน
สิต้มปลาพี่น้องไอ้บ้านนี้ ต้มปลาคอ ปลาปะ ใส่สมมดแดงพี่น้องไอ้เมนูตอนเที่ยงเมื่อนี่ หลังจากที่นะโอบเตาแล้วเรียบร้อย คือว่างัวซนบ่วะนะ
อืม
<laughs> อ้างัวก็ทดลองเตาแล้ว ทั้งหน้าทั้งหลังหึ่มเลยว่าท่าน
มาถึงหน่อยชนสองโต
เป็นอะไรล่มบ่ พังบ่
เย็ดเป็ดไปเบิด
<laughs> เอากันมาโอบเตา อันน่ะ ช่วงอันน่ะฤดูฝนเมื่อกี้นี่นะเฮ็ดแล้วเตาหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็งัวส้นแล้วหึ่มแล้วเตาก้อนนั่นกะ
หน่วยพวกใหญ่เลย
เตาก้อนน่ะน้อยใหญ่เนาะ
นี่มาเฮ็ดเนาะ อาจจะไว้ลงยามแรงเนะเดี๋ยว
โอ้พี่น้องเอ้ยต้มไม่นอสมปลาคอมาเนี่ย ต้มต้มต้มปลาคอใส่สมมดแดง อ่าพี่น้องเอ้ยกำลัง
นี่เขากินร้อนๆเลยแห้งแซ่บ
อ้าจ้ะควันตรวจตรวจพี่น้องเอ้ย
เอ้ยพดแล้ว
นี่ได้ปลาเฮาก็ได้
พดเลยได้พดเลยได้
ให้หม้อฟดกะคักก่อนจังสิใส่
จากหมูข้าวเนาะ
เอาแบบแซ่บๆเลยมานี่ รู้สึกว่ามาหน้านี่กินข้าวแซ่บพะนะพี่น้องเอ้ยกำลังมาอยู่ข้าวกะ
กินข้าวลาย
<laughs>
มากระทันกันลายอู้ยแต่สะออนมากระทันเนาะ
หมอกระทันหลายนะ
นี่ชุบไปเลย
นั่งเฝ้าหม้อก่อนพี่น้องเอ้ยเฝ้าหม้อต้มปลา
กินบ่ไหว
ยังปลาแห้งบ่นะ
ปลาแห้ง ปลาแห้งตากแห้ง ที่ตำหุ่งพร้อมนั่นนี่เนาะ
แต่มังหงพร้อม ย่ำแล้วแล้วมังหงก็ได้ สุกแล้วพี่น้องเอ้ยต้มปลาสุกแล้วโหนปิ้งปลาต่ออีกวันนี้ ปิ้งปลาปากเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงน้ำกันเมื่อนี้แซ่บๆปิ้งปลาแต่มังหงต้มปลาโอ้ เมนูอาหารบ้านๆทุกคนเลย บรรยากาศอยู่เที่ยงนาละดูแรงพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ <coughs> ต้มปลาต้มปลาพี่น้องเอ้ย ต้มปลาคอ ปลาช่อนปลาคอ โอ้ยปิ้งปลาทั้งนั้นก็ได้ ปิ้งปลาปาก โอ้โหรู้สึกว่าใหม่ตัวนี่ โอ้ไฟแห้งพอ <laughs> โอ้ น้ำก็ลือ อืมไฟแห้งพอพี่น้องเอ้ย เป็นปลาเผาตัวบ่นี่ โอ้ ไฟแห้งโพดพี่น้องเลย โอเคพี่น้องเลย อ่าสำหรับต้มปลาปิ้งปลาเนาะแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลย อ่าสำหรับคลิปนี้สิได้ขอจบคลิปก่อนสิขอตัวไปตำบักฮงต่อพี่น้องเลยเจอกันคลิปต่อไปเด้อกินตำบักฮงน้ำกันพี่น้องเลย อ่ากินข้าวเที่ยงสามัคคีน้ำกันสำหรับคลิปนี้ อ่าขอจบคลิปก่อนไปพบกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี